สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ในแมปขับรถเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับ ขอโทษด้วยครับ ไปเปิดกัน สนุก ไป มีด่านใหม่มาด้วยใช่ไหม ลองเล่นสิ ตัดไปในเกม ตอนนี้เข้ามาในเกมแล้วครับ อู้บ้านใหม่ บ้านหลังใหม่ กล้วยไฟแชร์เอ่อรูปไม่มีอะไร อืมทำไมรูปมันแปลกๆตลอด ฮะ รถเหรอเนี่ย น้ำมัน สามรอบ ล้อใหญ่ เฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์ที่อัปเดตมาใหม่ สำรวจแป๊บนะ ทำไมเสียงเกมมันไม่มี เราปิดเสียง เฮ้ยกระเทียม อืม ฟังสักด้วยนะ ตรงนี้เป็นรถตู้รถตู้ไปดีกว่า กลับแป๊บ ปืน เอ เค ตรงนี้ โอ้ยอะไรเต็ม ทำไมทำไมเขาให้รอมาเยอะ โอ้ยรอบัก เดี๋ยวไปตอนที่ประกอบล้อเสร็จนะครับ ทุกคนผมเดินมาหลังอะไรไม่รู้หลังอันนั้นลง ผมเจอใครไม่รู้ อืม ไปมาสร้างรถต่อ ตอนนี้สร้างเสร็จรถเสร็จนะครับแต่ให้ประตูไม่ปิด ทำไมบ้านมันเละๆแปลกๆช่างมัน เปิด เดินทาง กับ เอ่อ ไม่ใช่ทะเลทรายเดิน เดินเดินทาง เดินทางต้น เดินทางทางเดินไปทางป่า เสียงรถไม่มี เดินทางกลางป่า อะไรเนี่ย กองไฟอ๋อ อยู่เหมือนกันนะเนี่ยที่นี่ แป๊บเดียวเจอบ้านมาอยู่ตรง ดับเครื่อง ครับดูกันเฮ้ยชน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  ไป ไป จะเจอซอมบี้ไหมเนี่ย เนาะ กันหน้าหลุด อะไรวะนะ คือว่าอ๋ออ๋ออะไรฮะ คืออะไร เปิดมาเจออะไรดี ตายภายในไม่กี่วิ จุดจบผมผมไปแล้วไปคิปเปอร์ไม่ใช่ อยู่ดีอะไรตกมาไม่รู้ซอมบี้มาตกข้างหลังก็ตายเลย ยิงดี โอ้โหโอ้โห ขึ้นบนหลังคาเลย ไม่ถึง รีบเข้าบ้านกัน ตู้ วะเจออะไรละ เบียเลโก้เจอเบียเลโก้ บอก ไฟฉายซิมองไม่เห็นอะไรเลย ไฟฉายเฮ้ย ไฟฉายใช้ไม่ได้ช่างมัน เปิดมันคืออะไร กูแก๊สเกือบเต็มถัง ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มเลย เอาแก๊สไปอย่างแรก มองไม่เห็นอะไรเลย มีไฟฉายไหมเนี่ย ยำกระหม่อม ไฟฉายมันหายไปไหนละ บ้านนี้อันตรายมันมีกับระเบิด ลองดู ไฟฉายมันใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่เห็น ทิ้งเถอะ ทำน้ำมันใช่ไหมปะ คนของเสร็จละ โอ้ โห อะไรเนี่ย เจอเรื่องร้อน เรื่องร้อนในแมปขับรถ โอ้ โห มืดจัดเลยอะ กลัวเข้าบ้านกันเดียว อืม ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวรอเช้า อืมอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่ก็ใจเย็นทุกคนออกเดินทางต่อนะครับ อะไร อะไรข้างหน้า มันบั๊กอีกแล้วโอเค บั๊กแปลกนะ เออ รถจะถอยก็คือ ใจเสีย ติดไหมเนี่ยโอ้ยติดอีก เมื่อกี้คืออะไรมันเครื่องบินตกเหรอ อยู่ดีก็ตุย อยู่ดีก็ตาย มีอะไรข้างหน้า เดินทางยาวๆเลยน้ำมันมีแปดลิตร ซิ่งยาวๆ เจอบ้านแวะไหมไม่แวะหรอก น้ำมันเหลือๆบ้าน บ้าน ตัวอะไรแปลกๆน่ากลัวไม่เข้าดีกว่าตัวอะไรแปลกๆใส่ก่อน อืม น้ำมันกินน้อยนะ หนึ่งพันเมตรแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไม่รู้กี่เมตรนะครับ ตอนนี้มาแวะบ้านนะครับ เจออะไรไม่รู้แดงๆอยากลองเข้าไปดูสิ อุ้ยของดรอปเต็มหมดเลย สกอตฮาชิ อะไรมอนป่ะ ซอมบี้ โอ้โหพี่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  มามานี่ออกมานี่พี่พี่พี่ออกมา มามาพี่ออกมา พี่ออกมา เนาะ เข้าด้านเข้าบ้านมาแล้วนะครับปูแก๊สบ้านเลย ตรงไหนเนี่ยเจอสมรอยพัฒนา วุฒหลักมา กินเรื่องสำคัญ มันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดนี่ดิ มันไฟแดงที่เห็น มันคืออะไร เอาไปขายไหมเนี่ย เอาไปขายกัน ไปขายราคาดี บีบี อะไรติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่เก็บของกัน ทุกคนครับมันเจอโบสถ์นะ แต่ กล้าเข้าไหม โอ้เข้ามาตอนหน้าตาเลย ตัวอะไรอ่ะ เหมือนเป็นบล็อกอะไร แต่ยังไม่แตกไปต่อ ตอนนี้มาถึง สามพันห้าร้อย แล้วนะครับ เจอหลายบ้านเลยเจอตัวอะไรแปลกๆไม่รู้ ลงตามเลย ทุกคนครับผมมาเจอตัวอะไรไม่รู้อะ บัฟบัฟบัฟ บัฟบัฟบัฟ ฟันเข้าปะ ถ้าเราระเบิดบางจุดเรามีระเบิด <laughs> พบมาเลยงานนี้ ระเบิดนัดเดียวตุย อย่าเพิ่งกด เออพี่พี่พี่ไม่เอาระเบิด ระเบิดโอมตาย ระเบิดทำอะไรได้หมด ลูกตกแตกสองเลย ชิงชิงชิงสมุไรนะ เฮ้ยเกม ป้าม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 า โนเกียวะเนี่ย ว้าวโนเกียผม เอาโนเกียใส่ดีกว่า ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยผมทำอะไรเนี่ยเฮ้ย เกมเกมเกมอะไร เก็บ กระเป๋า เก็บกระเป๋าแล้วไม่มองอะ เก็บโนเกียได้แหละไป อะไรสีน้ำเงินอยู่ด้านบน โนเกียไปขายดีกว่า เฮ้ยมีชั้นสามด้วย เดี๋ยวฟาร์มของแป๊บนะครับ คนตอนนี้ใกล้ถึง ห้าพัน เมตรแล้วนะครับ มาแวะบ้านหลังนี้ก่อน ห้าพัน เมตร จุด อะไรคุณได้เข้าแม่น้ำไปแล้วคิดไม่หรอ เพียง ไปกันต่อนะครับ จะถึง ห้าพัน เมตรแล้ว อ้าวสปาร์เดินไม่ได้ ติดอะไร อ๋อ ก็มาติด ไม่ได้สตาร์ท มันเขียนว่าสตาร์ทไม่ใช่เหรอ ขับได้ ไฟแดงๆแบบแบบแบบเอามาเนี่ยไม่น่าเอามาเลย เขียนแม่แปลไทยว่าแม่น้ำโขงอะไรสักอย่าง เจอแม่น้ำ เบรกเอียด โห น้ำของแท้ โอ้ เอาเอาเอา ถึงห้าพันเมตร มาเมเนตโอ้เอา ทำไมมันขึ้นไม่ได้รถแรงน้อยเหรอ โอ้ยจะเปิดประตูทำไม ไอ้กดค้างเปิดประตูยัง ตอบเบรกด่วนเบรกเบรกน้องเบรก อยากลองไปลองแช่ดูมันเป็นยังไง ทำไมเราลงไม่ได้ แบบ ว่าเอ้าเอ้า เอ้า อะไรเนี้ย ช่วยลงไม่ได้ เกมเกมเกม โอ้ กันตายหิ้วมากเลย บักได้ เจ๋ง จบไปแค่นี้ไหม แล้วมีฟรีอยู่จำไม่ได้ละ ใช้หมดยัง เป็นการตายที่ฉลาดมาก ก็ไปทุกคนวันนี้ปิดคลิปไปแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย